ช่วงเปิดครัวหมึกแดงสนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราโอลิน กะทิตราอร่อยดี น้ำปลาตราทิพรส
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทำอะไรง่ายๆให้ท่านผู้ชมรับประทานผมขอทำน้ำพริกให้ดูก่อนก็แล้วกันนี่เห็ดนะ หลายๆชนิด เอาใส่เข้าไปในนี้ครับ นะ แล้วก็ หอมเผากระเทียมเผา พริกเผาแล้วก็พริกขี้หนูเผานะครับ ก็ กลัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะเอาอะไรนะ นิ้วไป นั่นกับตาก็เลยเพราะว่ามันเผ็ดอะใส่ให้เผ็ดนิดนึง นะ ผมทำให้ดูเป็นพิธีนะท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมก็ตำตอนนี้มองได้เพราะว่า มันจะไม่มีปัญหาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกนั่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ตำก็ให้เป็นละเอียดพอสมควรแต่ว่าไม่ต้องละเอียดจนกระทั่งมันเละอะเละมากจนเกินไปนักนะครับ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ใส่ น้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ นะ แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียกนะครับ มาที่ นะ แล้วก็ทำให้มันแหลมเนี่ย ท่านผู้ชมต้องใส่อะไรรู้ไหม ต้องใส่มันน้ำมะนาว นิดหนึ่ง หลังจากนั้นน่ะสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำก็ไม่มีอะไรมากก็คือ ชิมซะก่อน อุ้ย ใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ เผอิญเขาทำมาให้แล้วผมขอชิมของเขาก่อนถ้าของเขาอร่อยกว่าของผมผมใช้ของเขา ต้องผสมกัน เพราะอันนี้จะหวานกว่านิดหนึ่งอันนี้จะเปรี้ยวกว่าหน่อย นะครับอ่ะ จุดไฟ นะครับ หลังจากนั้น เอาน้ำมัน ต้องเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับใส่เข้าไปในกระทะ นะเดี๋ยวเราจะใส่คะน้านี่ เข้าไปในนั้นด้วยผมขออนุญาตซับ นะ ซับมันซะก่อน แล้วผมจะเอาลงกระทะ ทำให้มันร้อนเฉยๆ ให้มันสะดุ้งไฟให้ร้อน แล้วก็ท่านผู้ชมผมกระดกกระดกกระดกมันหน่อยหนึ่ง เงี้ย สวยไหมเนี่ยแล้วมันจะเหลือบๆแต่ท่านผู้ชม เอาวาง ไว้บนจานเลย หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ตัก เครื่องเนี่ยที่ท่านผู้ชมตำอ่ะ ผัดให้หอมก่อน นะ น่ากินมาก ยิ่งผัดเข้าไปความชุ่มชื้นมันก็จะหายออกไปมันก็จะทำให้รสชาติของมันเนี่ยเข้มข้นขึ้น นะกลิ่นก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับ ผัดเสร็จปั๊บ เอาเจ้าเนี่ย <laughs> ทุกคนก็จะเริ่ม จามไอ เอานี่ละเลงเลย ไม่มีอะไรเลยในนี้เลยอ่ะท่านผู้ชม แต่ว่า ทุกคนจะจาม แล้วก็จะไอ ขอโทษนะ แต่อาหารจานนี้ มังสะเลยล่ะมังสวิรัติท่านผู้ชม สิ่งแรกอ่ะผมต้องดูก่อน หนึ่งนะ ขอชิมก่อนว่ารสชาติมันเป็นไงหมอ ต้องใส่น้ำปลานิดหนึ่ง นะครับ ครับ ทำให้มันเค็ม นะ ง่ายๆนะ เอาเนี่ย บิด วางให้สวย นะ ไข่เนี่ยคือไข่ทอดน้ำ วางไว้ข้างบน แล้ว ตัวผมเองเนี่ย ที่ร้ายที่สุดก็คือ เอา น้ำพริกเนี่ยที่เราตำ เอาไปเปิดโปะไว้ข้างบนสักนิดนึง นะ แล้วเอามะนาว วาง
ต่อเลยได้ไหม
อ้าวไปซะละ นั่นไปอีกหนึ่ง แช่ไปเถอะเพราะใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราทิพรสสะอาดใส มั่นใจได้ชัวร์
ทิพรส
โอลีน อยากเห็นคนไทย มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ 48 ปีหัวม้าลาย กับหม้อรุ่น limited ขายพร้อมกระทะ non-stick เพียง 548 บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกระบอกน้ำสีสดใสในราคาเพียง 1 บาท ถึง 30 ธันวาคมนี้
กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี เติมเต็มเสน่ห์สู่ตำนานเอกลักษณ์ขนมไทย นี่แหละเสน่ห์ขนมไทย กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ครูง่วนศูนย์ประชันเมนูส้มตำเชฟตีใส่เครื่องส้มตำลงในครกเชฟผูใส่ผงปรุงรสส้มตำไทยพร้อมน้ำแล้วแค่เขย่าเชฟตีตำแหลกครกแหกแน่ครับเชฟผูทำเสร็จแล้วครับอร่อยได้ไม่ง้อครกผงปรุงรสส้มตำไทยและอีกหลากหลายตรามือที่หนึ่ง
ไทยพูดถึงหมูสับต้มยำที่ชอบเส้นจงเหนียว นุ่มไม่อืดน้ำซุปเปรี้ยวเข้มถึงเครื่องหอมกลิ่นมะนาวเปรี้ยวปรี๊ดต้องไวๆรสหมูสับต้มยำซองสีฟ้าเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยแป๊ะ
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ 48 ปีหัวม้าลาย กับหม้อรุ่น limited ขายพร้อมกระทะ non-stick เพียง 548 บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกระบอกน้ำสีสดใสในราคาเพียง 1 บาท ถึง 30 ธันวาคมนี้
เข้าถึงรสชาติคั่วกลิ้งแท้แบบไทย อร่อยโดนใจ อีกหนึ่งเมนูอร่อยจากสามแม่ครัว
กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี เติมเต็มเสน่ห์สู่ตำนานเอกลักษณ์ขนมไทย นี่แหละเสน่ห์ขนมไทยกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ช่วง Food Focus สนับสนุนโดย ไวไวปรุงสำเร็จ ง่วนศูนย์ บีทาเก้น
เขา เขียนสูตรมาให้ผมท่านผู้ชมสูตรนี้คือสูตรคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ แต่ว่าเราเอาเส้นเกี๊ยมอีมาใช้แล้วก็เอาอาหารทะเลแทนที่จะเอาไก่มาใช้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มันทำยังไงเริ่มเลยโอ้โห ต้องเปิดไฟ อย่าให้มันร้อนมากนักนะครับท่านผู้ชม ไม่ไหว เอานะนี่นะ ผมจะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ ยังไม่ใส่อะไรเลยนี่นะ สิ่งแรกเนี่ยผมขออนุญาต ผ่า หอยเชลล์เขาให้มาเยอะมากเลยอ่ะผมก็บอกตายแล้วแค่3 ตัวก็พอนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะ ผม อยากให้น้ำมันเนี่ยมันมีกลิ่น ของอาหารทะเล นะกินซีฟู้ดผมก็เลยจะเอาไปจีมันเขาไม่เรียกว่าจีอะเอาไป ผัดในเนี้ยนิดเดียวแป๊บเดียวแล้วเอาขึ้นนะครับ ผมขอ แค่มันสะดุ้งไฟเฉยๆผมอยากจะให้น้ำมันเนี่ยมีกลิ่นของกุ้งกับของหอยเชลล์หอยเชลล์นี่ยังไม่สุกนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมตักออกเลย นี่นะ น่ะแค่นี้ แล้วท่านผู้ชม ต้องเอา พ่อผมชื่อหมึก เอาคุณชายถนัดสีใส่เข้าไปหน่อยนึง นิดหนึ่งนะครับ เอาปลาหมึกดองใส่เข้าไปนิดหนึ่งก่อน ผมยังไม่ใส่ผักเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าผมใส่ผักเข้าไป หรือกระเทียมหรืออะไรใส่เข้าไปเนี่ย มันจะไหม้ นะครับ มันจะไหม้ก่อนที่ไอ้เนี่ยมันจะร้อนใช่ไหม ผมก็เลยใส่ที่หลัง ผมใส่ต้นหอมก่อน ทุกคนก็บอกว่าไอ้หมึกแดงมันทำอะไรบ้าๆไม่บ้ามันมีวิธี นี่เกี๊ยมฉ่ายนะครับ แล้วตอนนี้ล่ะ ท่านผู้ชมก็เอากระเทียมใส่เข้าไปเยอะๆนะ กระเทียมก็จะสุกพร้อมกับ ไอ้ปลาหมึกดองเนี่ยอุ้ยกระเด็นนะฮะ แล้วมันก็จะไม่ไหม้ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ใส่เส้นเข้าไป เส้นเกี๊ยวหมี่เนี่ย แล้วขอผักอีกนิดนึงผมกลัวมันติด เห็นยังนี่เห็นปะ ผมยังไม่ยอมเร่งไฟ จำได้ไหมมันมีร้านหนึ่งที่ทำไอ้ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ที่เยาวราชอ่ะ ที่เขาใช้กระทะทองเหลืองอ่ะ มันผัดอยู่นั่นนะใช้กระทะทองเหลืองเอามือโอ้ยช้ามากเลย แล้วเขาใช้ไฟอ่อน เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะนั่น พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยครับ ผมจะปรุงรสใส่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับเข้าไปในนี้ นะ แล้วผัดก่อนนะ พอได้แล้วเนี่ย ผมขอชิมก่อน อ้าว รสชาติดีแล้วไอ้หมึกแดง ประหลาดที่สุด โยนเข้าไปเยอะๆนะ แล้วเอาไข่2 ฟอง ตอก โยนทุกสิ่งทุกอย่างใส่เข้าไปหมดเลยตอนนี้ แล้วผัด ดู ใจเย็นๆให้ไข่เนี่ย มันสุกครึ่งหนึ่งมีทั้งขาวและแดงนะครับ เห็นปะอย่าให้มันเละ อยากให้มันเป็น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย แล้วค่อยๆทำนี่ เป็นผมเหรอ ก็ กระดก เห็นเปล่า เอาพริกไทยนี่ครับ บด